สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวนะครับตัวกล้อง 360 และก็จอ Android นะครับสำหรับตัว MU X Active นะครับ ตัวนี้นะครับใน MU X ตัว 2.2 นะครับถ้าเราติดจอ Android นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จอ Android นะครับ ตัวนี้มี 360 ด้วยนะครับเมนูอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ดูได้รอบคันเลย แล้วก็สามารถบันทึกได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เห็นไหมฮะรอยต่อกล้องอะไรพวกนี้เนียนเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับมุมด้านซ้าย มุมด้านขวานะครับ นี่นะครับ มุมจากด้านหน้านะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นรูปเฟืองก็จะนี่ได้นะครับ เห็นไหมฮะตั้งค่าปรับมุมมอง นะครับ บันทึกการขับขี่นี่ อันนี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะบันทึกรอบคันเลยนะครับ กดนี้ก็อยู่บันทึกเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ การเล่นอันนี้ก็คือที่บันทึกเอาไว้นะครับ อันนี้ย้อนกลับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่พอนะครับ ถ้าเป็น Android สามารถติดกล้องพร้อมจอได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็บันทึกด้วย นะครับ memory ก็แยกอีกทีนะครับ เท่ากับมีกล้องหน้า 2 ตัวเลยนะครับ กับตัว 360 แล้วก็ตัวกล้องแยกมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เวลาเสียบกล้องเนี่ย มันก็จะเป็นแอปเพิ่มขึ้นมาให้เลย นะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ เห็นไหมฮะ ครับ มุมมองกล้องบันทึกหน้าปกติเลย นะครับ ปิดเสียงอะไรพวกนี้ได้ปกติเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ดูย้อนหลังอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ ได้หมดเลยนะครับ เพื่อความสบายใจก็มีกล้องหน้า 2 ตัวก็ได้ หรือว่าจะเอาของ 360 เนี่ยบันทึกก็ได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมให้ดูนะฮะ จุดกล้องรอบคันนะพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของกล้องด้านข้างนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ กล้องหน้านะครับ ตรงนี้เลย ในตัวของ MU X โฉมนี้จะมีวาล์วกล้องให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เจาะเพิ่มนะครับ เห็นไหมฮะ แทนมุมเดิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนกล้องด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเดิมกับจอเดิมนะครับ อันนี้คือกล้องตัวที่เป็นจอ Android นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ